เดี๋ยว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 คือไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดี นี่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีทุกคน ซากุระไหมซากุระเราก็ไม่ได้อัปเดตมานานมากนะคะลองเล่นเกมแต่งบ้าน โอเค ตอนนี้ stream ยังไม่โหลดเลย ได้นะ อ่าสวัสดีทุกคนสวัสดีวันนี้นะ จากที่เรา มา แล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะมา stream โอเค มา คือแบบ หน้า เลยนะทุกคน ถ้ามันน่าเบื่อไปก็ขอโทษด้วยนะคะวิกิจกรรมใหม่ทุกคนนี่กิจกรรมใหม่ว่ะ เกลือ สวัสดีค่ะพี่ทีมวันนี้มาเร็วมากวันนี้มาเร็วมาก อยากได้ทรงผมอ่ะทรงผมน่ารัก อันนี้เวอร์ชันสั้นอันนี้เวอร์ชันยาวถูกไหม ทรงผมน่ารัก มีกิจกรรมใหม่ ที่เข้า <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นเกมแต่งบ้านเท่าไหร่ โอเคซื้อของช้อปปิ้งช้อปปิ้งไป เรามาแต่งห้องกันดีกว่านะทุกคนห้องแห่งความทรงจำเกี่ยวกับคุณยาย หลายปีผ่านไปแล้วแต่ภาพของห้องยายยังคงอยู่ในความทรงจำ ของกูมา ของกูมา มาช่วยเขาทำความทรงจำนี้กลายเป็นจริงนะ โอเคครับผม วันนี้เราตกแต่งไปแล้วนี่แต่ว่าเราก็จะ ปรับใหม่นะคะมันก็มันมันก็ปรับใหม่ได้นะทุกคน โอ้ โหราคาแพง ขออนุญาต reset ใหม่ ขออนุญาตตกแต่งใหม่นะ ห้องแห่งความทรงจำเกี่ยวกับคุณยายเหรอ ถ้าเป็นคุณยายอ๋อมีของให้ตกแต่งฟรีด้วย ถ้าเป็นคุณยายเราจะตกแต่งห้องแบบไหนอะ คุณยายเอานี้ไหมทุกคน ให้แนวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะ มันดูแบบโบราณโบราณดีหรือเปล่า เอานี้แล้วกันอันนี้เป็นโคมไฟนะคะ ส่วนทำไมต้องมีแบบว่าไม้ประดับไม้แขวนด้วย ใช่ค่ะพี่ห้องห้องสวยดีขนาดแบบ ขนาดน่ารัก ถ้าเป็นความทรงจำเกี่ยวกับคุณยายเลย ความทรงจำเกี่ยวกับคุณยาย <laughs> ไม่รู้จะเอาอันไหนดีอันนี้ดีปะ อืม หรือว่าอันนี้ดี สีเข้ม โอ้โห อันนี้แพง สิบสามเพชรจ้ะ สีเข้มกับสีอ่อนไหม สมมติแบบคุณยายท่านเป็นคนชอบแบบปลูกดอกไม้อะไรเงี้ย เอาอันนี้ดีกว่า ไม่รู้อ่ะ โอเค อ๋อ อ่ะเอ๊ะฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ พี่คะผืนผ้าคืออะไร ตู้หนังสือสีนี้ดีไหมอ่ะ สีนี้ก็เหมาะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้กับทีวีไว้ตรงนี้นะ เราว่าโซนเนี้ยน่าจะเป็นโซนแบบสีนี้หน่อย น่าจะแบบสีเข้มๆหน่อยอะไรเงี้ย แบบตู้เก็บของแบบ ไม่ใช่ตู้เก็บของดิ ชั้นเก็บของของคุณยายอะไรอย่างงี้ ห้องความทรงจำเกี่ยวกับคุณยาย เออ เอาอันนี้ไว้แล้วกัน แต่ว่าเราจะเอาเป็นโต๊ะเล็กๆนะคะ มาวางไว้ อันนี้พอปะ มันจะวางได้ไหมอะ สีเข้มไปปะ นี่ไง เฮ้ย สวย ฟิลแบบว่าคุณยายเปิดเพลงแบบ อันนี้ให้ฟัง ตอนเป็นเด็กๆอะไรเงี้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เยอะแยะเลย ชิงมีชิงช้าได้วยเหรอ อันนี้ดีไหม หรือว่าอันนี้ดีอ่ะ อันนี้ก็สวยนะ หรือว่าแบบเราจะแบบคุมโทนให้มันแบบธีมน้ำตาลจ๋าๆไปเลย โห อ๋อ ใช่ค่ะพี่ กลับมาบ้านได้สักพักละ บ้านหนูฟ้าครึ้มค่ะพี่แต่ว่ายังไม่ตกเลย อ่า อันนี้ดีไหม อันนี้ดีปะ อันนี้ดีไหมอะ เดี๋ยวเราจะให้คุณยายนั่งกับหลานได้เลย อันนี้ดีไหม อันนี้น่าจะดูโอเคนะ น่าจะดู เอาว่าอันนี้ดี อันนี้ก็สวย อันนี้แบบอันเล็กๆ น่ารักน่ารัก แบบคุณยายแบบว่านั่งกับหลานอะไรเงี้ยหรือเปล่า คุณยายเป็นคนนั่งอะไรเงี้ย แอบงงๆกับตัวเอง อ่ะ อ่ะ เราทำตรงนี้เป็นสวนแล้วกัน ไหนๆเขาก็ให้ชิงช้ามาแล้ว ก่อนอันนี้เราจะเอาไว้ข้างใน ข้างในนะ โอ้ อันนี้หกสิบห้าเพชรเลย แพงมาก ของพวกช่วงเทศกาลเนี่ยมันจะแพง อันนี้ก็สวยนะ แต่ว่าสิบสองเพชรเรามีสองร้อย หรือว่าจะอันนี้ดี อันนี้ก็เหมาะอยู่นะ อืม อันนี้ก็สวย หรือว่าจะเอาอันนี้สองอันมาวางไว้ แล้วก็เอาค่อย แล้วก็ค่อยเอาพวกแบบดอกไม้ที่เหลือเนี่ยไปวางไว้เป็นสวนๆ น่าสนใจ น่าสนใจ เอาแบบนี้ อันนี้ด้วย อ่ะ สมมติว่าคุณยายท่านเป็นคนชอบปลูกดอกไม้ต้นไม้อะไรอย่างนี้ อันนี้ด้วย น่าจะเหมาะนะ อันนี้ดีไหม แซมแซม ก็สวยอยู่นะ ไม่ได้แย่ ไม่ ไม่แย่นะ ต่อไปเตาผิง เตาผิงเนี่ย โอ้โห นี่ยี่สิบห้าเพชรเลย แพง เฮ้ย มันอยู่ใกล้นี่มันจะแปลกไหมอ่ะ เราคิดว่านะ เราจะเอา อืม เราจะเอาอันนี้มาวางไว้ตรงนี้นะคะ เราก็จะเอาเป็นคุณยาย ใช้โคมไฟดีไหมอ่ะ ความทรงจำเกี่ยวกับคุณยาย เอาเป็นโคมไฟเล็กๆแล้วกันเนาะ แล้วก็เตียงอยู่ตรงนี้ดีไหม อืม แอบงงๆ โอเค เตียงคุณยาย เป็นสีนี้แล้วกันนะ อันนี้คือยังลองดูอยู่นะคะทุกคนยังไม่ได้แบบนี้นะ แล้วก็ต้นไม้คุณยายเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ทำไมเราคุมโทนจังเลย สายคุมโทนปะเนี่ย <laughs> ใช่ค่ะ เป็นสายคุมโทน อันนี้น่าจะโอเนี่ย แล้วก็เอาเตาผิง เตาผิงเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ เราจะขยับดอกไม้ไปหน่อยนะคะ ให้มันตรงกันนะ คิดว่าน่าจะตรงกันนะ เฮ้ย เพิ่งกดเลือกพื้นกันได้ไง คุณยายก็น่าจะมีพวกแบบรูปคลาสสิกคลาสสิกอะไรเงี้ย รูปกับคุณตาอะไรเงี้ยเนาะ อืม แค่วางชั้นหนังสืออีกหนึ่งกันนั่นก็ใช่ เฮ้ยเข้านะทุกคน เราว่าเข้านะ เฮ้ยเราว่าสวย กระจกเป็นแบบนี้กระจกเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าเป็นแบบนี้ดีทุกคน ก็ไม่ได้แย่นะสวย หรือว่าจะเป็นแบบนี้ดี เราว่ามันก็เข้านะโอ๊ยทำไมฉันชอบเผลอกด wallpaper ตลอดเลยเนี่ย ดูว่ามันแบบนี้ดีค่ะ โอ้ยชอบเผลอกด wallpaper เอา wallpaper นี้กันแล้วกัน หรือว่าเป็นอันนี้ดีทุกคน แบบ feel มีหน้าต่างอยู่ ชั้นหนังสือ ก็เหมาะอยู่นะ หรือว่าอันนี้ดีทุกคนเป็นหน้าต่าง หน้าต่างบานเล็กๆเพราะว่าเอานี้ดีกว่านะคะนี่น่าจะดูโอเคกว่า แล้วก็พรม พรม น่าจะตัวนี้นะ เฮ้ยอันนี้น่ารักชอบ นี่อันนี้ก็น่ารักนะทุกคนรูปดอกไม้ เฮ้ยแล้วอันนี้ดูอบอุ่นเอานี้ดีกว่า ชอบสวยสวยสวยแล้วก็มีนี่ทุกคนแล้วกันนี้ นั่งหน้าเตาผิงเออนั่งนั่งหน้าเตาผิงอะไรเงี้ย แล้วก็เราจะเอาพื้นอะ ยังไม่ได้เอาผนังเลยยังจะเอาพื้นอีกเหรอตัวฉัน โอเคข้างนอกนี่เราจะเป็นเราจะเอาเป็นแบบท้องฟ้าดีไหมทุกคน ไม่น่าจะโอนะ หรือว่าข้างนอกเป็นแบบนี้ดี วิก็สวยนะเนี่ย สวยนะเนี่ยไม่แย่นะสวยเลยนะทุกคน เฮ้ยสวย สวยอ่ะ ยี่สิบแปดเพชร พื้นห้องคุณยายนี่มันดูเทาไปหน่อย เราจะเอาเป็นหินไว้ข้างนอกดีไหมทุกคน หินแบบ สีดำแล้วก็ข้างในนี้นะคะที่มีเตียงนอนค่อยเปลี่ยนเป็นอันใหม่ น่าจะได้นะ แต่ว่ามันจะติดอ๋อได้สวยเลย ไม่เอาอ่ะ อืมก็สวยแต่ไม่ใช่อะ ทุกคนว่านี้ดีปะ มันดูจะมีแต่ความเข้มเกินไปหรือเปล่า เออมันต้องอย่างนี้สวย โอเคทุกคนเสร็จแล้ว ขอส่งเลยนะ ขอส่งเลย โอเคได้ห้าพันนะคะ ขอทุกคนสนับสนุนก่อนนะ
คัดจมูกเนื่องจากหวัดให้ส่วนผสมจากธรรมชาติช่วยบรรเทายาดมน้ำ
โอเคนะครับ เอามันเอาลงไม่ได้เอา อ๋อ มันบั๊ก ตกใจหมดเลยทุกคนนึกว่ามีอะไรสิ มา ดูกัน อุ้ย สี่จุดหกสิบห้าดาวเลยเหรอมันขนาดไหนกันเชียว เอ้ย อันนี้สวย ชอบ <laughs> อันนี้เราตกแต่งกับแม่นะคะ ก็เลยแบบวันนี้เนาะ ถ้าแม่รู้แม่คงอ่ะ อ้าว อยู่ดีๆเซิร์ฟเวอร์ก็นี้ซะงั้นทุกคน ออกเกมแป๊บออกเกมแป๊บ โอเค เราไปเล่นเกมอื่นกันดีกว่า คำถามคือเราจะเล่นเกมอะไรดีวะ เดี๋ยวจะไปดูที่หลังนะครับ คำถามคือเราจะเล่นเกมอะไร เอฟ เอฟ แล้วกัน ไม่ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร ช่วงนี้นะคะเราไม่ค่อยได้เข้า Free Fire เท่าไหร่เนาะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมอื่นด้วยนะคะ ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะทุกคน <laughs> Free Fire นี่คือนานๆที่จะเข้า แล้วก็เกมแต่งบ้านก็นานๆที่จะเข้าเหมือนกัน หน้าจอค้างอีกแล้ว โอ้ย อะไรนี่ หน้าจอค้างบ่อยมาก บอกว่าอันนี้โอเค ดีที่มันไม่หายไปนะ ไม่มีตังค์ครับพี่ ถึงชุดจะน่ารักขนาดไหนแต่ฉันก็ไม่มีตังค์เติมอยู่ดี โอเคครับผม เราไปเล่นโหมด สี่ วี สี่ กันดีไหมคะทุกคน เพราะว่า ไม่ค่อยได้เล่นนานนะคะ เราจะเปลี่ยนจากไนลีเป็นอัน ตัวอะไรอะจำชื่อไม่ได้ จำชื่อเฮียเขาไม่ได้ เออ นี่ไง ทีวานะคะ แล้วก็จะใส่ชุด อ่า ชุดอะไรดีอะ ดาวน์โหลดทรัพยากรสักนิดหน่อย ชุดนี้ดีกว่าทุกคน โอเค มีจีจี้ซังรักเธอนะคะ แล้วก็ฮีโร่ แล้วก็ติน ถ้าชุดเพื่อนมันแปลกๆ ไม่ต้องสงสัยนะคะ เราไม่ได้ดาวน์โหลดทรัพยากร โอเค ไงอ่ะ โอ้ เดี๋ยว มันถูกวะเนี่ยพี่โคตรทำไม ทำไมมันขึ้นแรงแกนนะ แล้วนี่อยู่แรงโกเอง อะไรครับเนี่ย มันสุ่มผิดหรือเปล่า หรือว่าเกมมันมากับทุกคน เราอยู่แรงโกเองนะ ถ้าแบบ สุ่มไปเจอแพลตินัมนี่จะไม่เป็นไรเลยนะ แต่วันนี้สุ่มเจอแกรนฮัลโหล พี่ยังไงเนี่ย โอ้ อ๋อ เห็นอยู่อ่ะ ขออนุญาตเอานะคะ ไม่เคยใช้เคียวฆ่าคนสักทีนะทุกคน อ่ะ ยิงไม่โดน กลับมาไม่กลับมาก็ยิงเขาไม่โดนเหมือนเดิมอ่ะ นี่นะ ขอหน่อย ขอหน่อย โดนเพื่อนรัด โดนเพื่อนรัดคิวครับ เอ้า นาย เรายังไม่ได้อย่างนี้นายเลยอ่ะ ขอ damage หน่อยไม่ได้ อ้าว มีไอริสอยู่ตรงนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้ทำ ทรัพยากรนะทุกคนเนาะ มันก็เลยไม่เห็น แต่ว่า อ่า โยนไป นี่สรุปคือฉันไม่ได้ทำอะไรเลยว่างั้น ตัวฉันไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ damage สองร้อย อืม เอ็ม พี ไฟว์ แล้วกันนะทุกคน ไม่ต้องสงสัยนะครับ ทำไมไม่ skin ปืน ไม่ได้ดาวน์โหลดทรัพยากรอีกเช่นเคย ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ พอดีว่าช่วงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนคือแบบ รู้สึกอ่ะโดนอีกแหละ รู้สึกไม่ค่อยมีไฟนะคะ อุ๊ย ทำไมฉันยิงไม่โดนเลยอ่ะ เพื่อน เดี๋ยวตีนตีนตีน ตีน ตีนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีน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  อุ้ยอุ้ย ลำใหญ่ดิมิทรีมาก ยังจะมาเจอดิมิทรีอีกเหรอ รักเธอ เราช่วยเธอไม่ได้เพื่อนเราไม่มีไอวอลแล้วอะเราขอโทษนะ ถ้าเราไปนี่เขาจะ ยิงเราตายไหม โอเคไม่มีศัตรูตรงนี้ดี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  ได้กลับมาเล่นแล้วได้ช่วยเพื่อนก็ดีเหมือนกันนะทุกคน โอเค เอา แล้วก็ซ้ำศพเขา แต่ว่าไม่ใช่โอ้โห damage เลขสวยมากครับ เลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลขสวยมาก เราจะใช้ปืน เอ็ม สิบสี่ เอ็ม สิบสี่ เนี่ยเราคิดว่ามันมันดีนะทุกคน damage มันแรงแต่ว่า เสียอย่างเดียวตรงที่ว่ามันลั่นช้าค่ะ มันลั่นช้านะสำหรับเราอะ แต่ว่าไม่ใช่มันไม่ดีนะคะเราชอบตรงที่ว่ามัน damage มันแรง เดี๋ยวจะไปดูนะ ช่วงนี้แบบไม่รู้ทำไมไม่อยากทำเลยเลยทุกคน กินข้าวก็ไม่อยากกินไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นไร อุ้ยขอบคุณนะเพื่อนใจดีมากเลยอ่ะน่ารัก เอาดิจะทำอะไรเพื่อนผม อือขอบคุณครับ ใจดีมากเลยอ่ะขอบคุณนะ อ๋อ ขออนุญาตซ้ำ อุ้ย ข้าพเจ้าเกือบตุยแล้วเอาเพื่อนเราขอ เราช่วยเธอไม่ได้ โอ้ยอะไรครับเนี่ยดีนะเขาไม่ได้เอาสกายเลอร์มา ไม่ก็แบบไอริสมาเนาะไอริสก็มีคนเอามานะคะแต่ว่าตัวนั้นตายไปแล้ว อ้าวอยู่นี่ โอเคเจ้าชายดาวไปแล้ว น่าจะมีคนเอา skill ตัวที่มัน ได้เงินมาทุกคน เราจำชื่อไม่ได้แล้วอะซูซี่เหรอลูซี่เหรอ น่าจะมีคนเอา skill ตัวนั้นมานะหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่ามันไม่ใช่อัปเดตหรอ หรือว่าตัวฉันเป็น หรือว่าเป็นตัวฉันเองลืม เอาเกาะกับหมวกนะคะ โอเค เอ็ม วี พี เฉย โอ้พันหกเมตรเยอะอยู่นะ ตอนนี้ค่ะยี่สิบนาทีแล้ว เฮ้ย ดูเหมือนตินจะเจอคนนะ เผื่อมีคนขึ้นมาซ้อนอีก อ้าว ลงล่างไปแล้วครับ เอายังไง อ่า ดีนะ เอามาโมโคมาด้วยอ่ะ อุ้ย อย่านะจ๊ะ อย่า อย่านะจ๊ะ อย่า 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 อุ้ย เผลอๆแบบนี้ขอยิงหน่อย อุ้ย ว้าว ตินจัดการเถอะ เออ มันชนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พี่พิมพ์อะไร โอเคค่ะ โอเค โอ้โห สุดยอดเพื่อนสุดยอด พี่ข้างๆก็สุดยอดเหมือนกันนะ อืม มีของเยอะเลย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ขอโทษนะคะเพื่อนๆ จนถึงตอนนี้ชุดก็ยังโหลดไม่เสร็จอีกเหรอ ยังโหลดไม่เสร็จเลย รอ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  ดาวน์โหลดชุดบอลด้วยแล้วกัน เผื่อมีคนใส่ เผื่อมีคนใส่ชุดบอลนะคะ ไม่ได้กลับมาเล่นนานเลยทุกคน ไม่ได้กลับมาเล่นนาน สวัสดีครับ อืม โอเค โอเค อือหือ อ๋อ เอา นี่เรารีบมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ขอเอา damage หน่อยนะ เฮ้ยเพื่อน
First blood. Triple kill.
เอา เอา ยังไม่ทำอะไรเลย อืม แม็กสิบดีกว่า ตอนนี้สี่โมง สี่โมงครึ่งแล้วล่ะ น่าจะสี่โมงนะ โอ้ยยิงอะไรนะ อ้าว ใครว่าฟัง
First blood.
มีตรงนั้น เฮ้ย อ๋อ เพื่อนเดี๋ยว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 ชุบก่อน ชุบคนใดคนหนึ่งก่อน ขออนุญาตลาด
Double kill.
โอเค อืม ใช้ปืนตัวนี้ละ โห ตอนนี้ยี่สิบห้านาทีแล้วทุกคนจะสาม สามสิบนาทีแล้วนะ สวัสดีครับ ยิงไม่โดน เฮ้ย ยาวนาย นายโดนคนแรกเลย อ่า เพื่อนเอาดิมิทรีมา ยิงไม่โดนเลยจ้ะ เอ้ย เอ้ย โอเค ขออนุญาตนะครับ ตุยไปสองแล้วนะ อยู่ข้างบนปะ ลองดู ไม่อยู่อ่ะ โอเคค่ะทุกคน โอเคค่ะ ถ้าเราจบเกมนี้เดี๋ยวเราจะจบ stream นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวขอปิดไมค์ก่อนนะคะทุกคน ขอปิดไมค์ก่อนนะ โอเคค่ะ ทุกคนก็ขอจบ stream เพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาเจอกันอีกนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย